อ่ะไปเริ่มกันที่ภารกิจของลุงป้อมนะครับ
ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านลงพื้นที่ในจังหวัดกระบี่ใช้ใจบันดาลแรงนะไม่ใช่แรงบันดาลใจนะครับ
อืม อ่า
ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจโครงการระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบอ่างเก็บน้ำคลองแห้งที่จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะโดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะพร้อมด้วยคณะค่ะเดินทางไปตรวจโครงการระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบอ่างเก็บน้ำคลองแห้งค่ะกาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะและก็ยังมีนายชูชาติรักจิตค่ะท่านเป็นรองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวรายงานด้วยค่ะพี่บาอู
อืม อืมนี่มีมาเต้นต้อนรับด้วยนะครับ
ค่ะ
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองแห้งเป็นแหล่งน้ำที่กรมชลประทานพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลกระบี่น้อยและก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ
ค่ะด้านของประโยชน์ที่จะได้รับนะคะนอกจากว่าเป็นแหล่งเก็บน้ำในการผลิตน้ำประปาที่สำคัญในอนาคตแล้วก็ยังมีประโยชน์ในการทดแทนแหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาคลองใหญ่ของตำบลกระบี่ใหญ่ค่ะก็เป็นของอำเภอเมืองกระบี่นะคะซึ่งคาดการณ์ค่ะว่าจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นในอนาคตก็เพราะว่าหลายๆพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยมีความเจริญเติบโตในด้านต่างๆนั่นเองค่ะ
อืม อืมใครแค่เคยไปกระบี่คงจะเห็นเมืองกระบี่นี่เติบโตเร็วมากนะครับโดยเฉพาะที่อ่าวนางนี่มีไล่ๆที่ท่องเที่ยวที่ตำบลอ่าวนางมีน่องทะเลแล้วก็อำเภอเมืองกระบี่นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวและก็ชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศนะคะซึ่งประโยชน์ที่ว่าจะได้รับจากโครงการนี้ค่ะเขาบอกว่าครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ในจำนวนมากถึงเก้าร้อยครัวเรือนค่ะเป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรพื้นที่ชลประทานประมาณ
อืม อืมครับ
สี่พันสามร้อย รายค่ะ
อืมนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และก็ขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดให้ราษฎรใช้บริโภคและมีรายได้เสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดกระบี่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับการประปาส่วนภูมิภาคจำนวน สองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนอกจากนั้นแล้วท่านยังลงไปแก้ปัญหาพื้นเรื่องของพื้นที่ดินทำกินเรื่องของปาล์มน้ำมันด้วยนะครับส่วนที่หลายๆคนอยากรู้ว่าท่านลงพื้นที่นี่นั่งรถเล็กทะเบียนอะไร
อืม ค่ะ อ๋อไปซื้อมาอะไรกันเนาะ
<laughs> อ่ะเรานำมาฝากสองขอชห้าหกศูนย์ห้านั่นเอง
จดไว้ให้มันเลยนะเพราะว่าประมาณกี่วันก่อนนะตอนนี้ออกประมาณเก้าเก้าวันก่อนนะ
<laughs> ครับอืม ครับอืม
<laughs> โอเคค่ะ